ราชผู้เป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินกระทั่งพระวิษณุกรรมผู้แก้วกล้าขออัญเชิญเสด็จลงมาแต่งลงราชพิธีให้ยาวลีถึงสิบหกห้องชั้นฟ้าเชิญเสด็จลงมาอินทรายะอินทรายะวิษณุกรรมธาดา
เดี๋ยวอย่าลืมเทเหล้านะแก้วเหล้าไปไหนอะเอาแก้วมาดิอย่าลืมเปิดเหล้าเทนะ
มาปฏิภาหายะภูปฏิปังบุพพังมหาวิญญาณัง ว่าโอมนารายกันเจวะ มหาเทวาประสิทธิเม อันทูลเชิญพระศิวะพระนารายณ์พระพรหม เสด็จยาตราเข้าสู่มณฑลพิธีสถานราชวัสารพระพาชัยมณเฑียรบาลณตำหนักขององค์บรมครูพ่อปู่ฤาษีตาไฟ เสด็จยาตราเข้าสู่ณมณฑลพิธีเพื่อเปิดสร้างสร้างบารมีก่อเกิดความสวัสดีให้เป็นมงคลโอมพระวิษณุกรรมโอมพระศิวะเตรียมประวายามหาเทวาโอมนมัสเตรเจนารายณ์โอมพระพรหมาปฏิภาหายะสามมหาเทพผู้เชิญเสด็จยาตราเข้าสู่มณฑลสถานพิธีการ เร่งไมค์ให้ดังหน่อยได้ไหม ไมค์มาดูดเสียงหมอเหลือเกิน ด้วยสายยานแห่งสามมหาเทพ จงเสด็จลงมาเปิดยังศาลพระพาชัย ด้วยการสัพพะเคราะห์เสนียดจันไรณสถานที่มณฑลพิธีการของตำหนักบรมครูพ่อปู่ฤาษีตาไฟด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวอย่าลืมเทเหล้านะแก้วเหล้าไปไหนอะเอาแก้วมาดิอย่าลืมเปิดเหล้าเทนะ